พระนารายณ์หรือพระวิษณุเทพแห่งความรุ่งเรือง ผู้ปกป้องคุ้มครองสรรพชีวิต พระวิษณุหรือที่ผู้คนมักรู้จักกันในพระนาม พระนารายณ์ เป็นหนึ่งในสามมหาเทพมีหน้าที่คุ้มครองดูแลรักษาทั้งสามโลกตามความเชื่อของชาวฮินดูจากคัมภีร์พราหมณ์โดยทรงมีอีกพระนามว่า หริ แปลว่าผู้ดูแลแห่งจักรวาลซึ่งถือเป็นเทพสูงสุดเพราะทุกอย่างเกิดจาก หริ โดย หริ ได้แบ่งตนเองออกเป็นสามคือหนึ่ง พระพรหมมีหน้าที่สร้างและลิขิตสรรพสิ่งทั้งปวงในทั้งสามโลกสอง พระวิษณุหรือพระนารายณ์ มีหน้าที่ดูแลทั้งสามโลกให้อยู่ในความเรียบร้อยและสมดุลสาม พระศิวะมีหน้าที่ทำลายสิ่งที่ไม่ดีทั้งหลายทั้งปวงในโลกทั้งสาม อีกทั้งยังมีความเชื่อกันว่าพระองค์ได้รับพรและพลังอันศักดิ์สิทธิ์อันมากมายมหาศาลจากพระอิศวรจึงมีฤทธิ์ไม่แพ้กัน